ตรงนี้ยังว่า
โอ้เดี๋ยวเด้อ ไปได้ยังมาแล้ว เอานายหาบก่อนนายหาบก่อน นายหาบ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  นายหาบนายหาบ หาบอีหยังมาเนี่ย หาบอีหยังมาแน่พ่อใหญ่
จ้าจะหาบหาบหามหยังกันมา
โอ้ยของใส่ของซอยของอยู่ของกินพี่น้องมาฝากตอน
อยู่ของกิน
มาฝากตอนลูกค้า
บ้านนั้นว่าคนลาวบ่ดีเว้ยไผว่าบ่ดีเขาสิเนาะเพิ่นเบิ่ง
คน ว้าย <laughs> หามาให้กินผู้ใดว่าบ่ดีให้มาดีตัวแห้งดีคัก
เฮ้ย
คนกำลังค้นหามาขายกำลังตีหาออกมาพี่น้องตีหา
เอา
ตีออกมาขายกบเขียดมีผักซีมีซีซ่อน
ไผก็หาบหามมา
ของแปลกๆมีเบิดพี่น้อง แล้วกำลังตีอยู่แล้วกำลังยายอยู่
แดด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 ว่า
แล้วกำลังยายอยู่ อืมอืมอืม เอา กำลังยายเบิ่งของพี่น้องเดี๋ยวรอสักครู่ให้เราให้
ไว้แต่กระไม่เด้อ
เรายายก่อนเนาะ คือบ่หนีหึ มาแต่พอเนี่ยบ่ลูกหาเพื่อนแหน่เห็นมาก็ได้ มายืนรอถ้ากิน ไปขอเพื่อนแหน่ลูกเอ้ยขอแต่พอหลาย ไปกินน้ำพื้นแหน่เห็นมาก็ได้ ไม่เด้อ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 มาปลาข้างจักเที่ย นำมาบ่หนีจักเที่ยเลยหมุนอยู่นะหมุนอยู่นะหมุนอยู่นะ หมุนอยู่เนี่ยหมุนอยู่เนี่ย หมุนด้วยเนี่ยหมุนด้วยเนี่ย คนเอามามาหอบมาหอบมา สินค้าจากฝั่งลาวพี่น้องขึ้นจากฝั่งโขงมาเรื่อยๆมีหลายอย่างเพิ่นน่ะนายหาบเพิ่นจ้างขึ้นหาบเทื่อละห้าสิบเทื่อละสี่สิบ ส่วนสิได้ขายแม่ค้าก็ได้โอ้ยค่าหาบค่าค้อนค่าเรือ ค่าตอม่อ ค่าเรือค่าตอม่อนี่ก็กวนบ่เซาบ่หนีไปไส อืม เมื่อยแฮงย่างท่าย่าง <laughs> เฮ็ดหยังนะ เออคนสวยสุริโยบันทามีแต่โกบไปหน้าเงินใส่บ่อึดตัวเนี่ย
เอามาให้ใจแน่
<laughs> คือเสียงใหญ่แท้มาใส่แน่พะนะ <laughs> สาวสวยสุริโยบันทามีแต่โกบไปหน้าเงินใส่ก็บ่อึดบ่อยาก บึดแต่บ่อยาก เขาซื้อไปสองเทื่อแล้วแกงแซ่บๆเด้ แซ่บแกงแซ่บๆฝานอ่อนๆให้แซ่บฝานบางๆแห้งแซ่บ บ่ โอ้มันบ่แข็งบ่ อ๋อ อันนี้หวายอ่อนพี่น้องหวายน้อย เขาเรียกหวายน้อยนอนบ่ อ๋อหวายนางอ๋อ หวายนางหวายนอนมาจากฝั่งลาวพี่น้อง บ่แซ่บบ่ซั่นน่ะแม่นอยู่บ่บ่เคยกินเทื่อ เคยกินข้อยกินสองเทื่อแล้วตัวนี้ ปาดบางๆ ปาด แม่นใส่หลายอย่าง ใส่บวบ ใส่กระดูกอ่อนหมูแฮ่งแซ่บ หวายนางพี่น้องเอิ้นเพิ่นว่าหวายนาง หวายนางเพิ่นเอามาประมาณเกือบร้อยโล สินค้าจากฝั่งลาว จากสปป.ลาวพี่น้อง พี่น้องมาจากบ้านเฮานี่แหละมาเลือกเอา มาจากศรีสะเกษ จากสุรินทร์ อ้าวขอบคุณเพื่อนๆ โอ้ยก้นคน <laughs> ก้นคน เบิ่งหอยเป็นเบิ่งหอย หอยจูบโอ้ยเต็มกระถุง ประมาณห้ากิโลหกกิโลกระสอบหอยจูบหอยขัว หอยจูบหอยขัว ไม่ยังนะหอยบ่ หอย หอยหมีเนี่ยหอยหมี <laughs> ฝั่งโขงพี่น้องฝั่งโขง สองฝั่งโขงวิถีของชาวอีสานบ้านเฮา แลกเปลี่ยนสินค้ากัน สองฝั่งไทยลาว อาหารการกินมีของแปลกๆ อันนี้ขายทรงพี่น้อง <laughs> มันคือบ่หนี น้ามาอย่างยืนเฝ้าอยู่แล้วเอาเอามาเนี่ยเอาเอา ยืนเฝ้าอยู่แล้วยืนเฝ้าอีกแล้ว เฝ้าอีกแล้วเฝ้าอีกแล้ว อืมผู้ใดกัดมาเนี่ยตาแตกตาตีเนี่ยผู้ใดกัดมาเก่งหลายนั่น หืม อยู่ตลาดลานดอกจานพี่น้องขอฝากช่องในเด้อภูดิศพาเลาะ ภูดิศพาเลาะช่องน้อยๆขอฝากเนี่ยฝากตัวในพี่น้องมีสาระแน่บ่มีสาระแน่กับเบิ่งเอาพี่น้องเด้อเก็ดเล็กเก็ดน้อยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับจุ๊บจุ๊บ